หมาแมวเด็กกินนมอะไรดี หมอตอบเลยนะคะ ว่านมแม่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าแม่เขาทิ้งหรือว่าแม่เขาป่วย ไม่มีน้ำนม มีน้ำนมไม่พอเนี่ย ก็สามารถให้นมทดแทนได้ ซึ่งนมทดแทนในลูกสัตว์เนี่ยมีทั้งหมดสามอย่างนะคะ มีอะไรบ้างที่เราจะให้ได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือนมทดแทนโดยเฉพาะค่ะ เนื่องจากมีสารอาหารโปรตีนและไขมันที่เหมาะสมต่อลูกหมาลูกแมวนั้นๆได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีแลคโตสค่ะ หรือว่าแลคโตสต่ำมากๆนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสองอย่างก็คือแบบผงและแบบน้ำนะคะ แบบผงจะเก็บได้นานกว่า แบบน้ำเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ แล้วทำไมต้องแบบไม่มีแลคโตสด้วย เพราะว่าในลูกหมาลูกแมวเนี่ยมันย่อยแลคโตสได้ไม่ดีค่ะ คือมีเอนไซม์แลคเตสน้อยนั่นเอง หรือบางตัวไม่มีเลย ก็อาจจะทำให้ท้องเสียหรือท้องผูกได้นะคะ อันดับที่สองสามารถให้อะไรได้ก็คือนมแพะค่ะ เนื่องจากมีสารอาหารที่รองลงมาจากนมทดแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแลคโตสมันต่ำด้วย ก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการท้องผูกหรือท้องเสียได้น้อยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งกับสองเนี่ยคือต้องแล้วแต่ตัวด้วยนะ บางตัวก็ท้องเสียจาก อ่านมทดแทนก็ได้ หรือบางตัวก็ถูกกับนมแพะอะไรอย่างเงี้ย คือลองดูแล้วกัน อันดับที่สามนะคะ ก็คือนมถั่วเหลืองค่ะ เนื่องจากมีสารอาหารรองลงมาเนาะ แล้วก็มีแลคโตสที่น้อยหรือไม่มีเลยนะคะ แต่หมอแนะนำก่อนว่านมถั่วเหลืองที่เป็นกล่องหรือว่าตามห้างต่างๆอะค่ะ มันอาจจะมีผสมนมวัวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นจะมีแลคโตส ก็อาจจะทำให้น้องเขาท้องเสียได้ เลือกเป็นนมถั่วเหลืองที่เป็นน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะพอได้เนาะ แต่ว่าสารอาหารมันน้อยกว่าแหละ ถ้าเลือกซื้อนมแพะหรือนมทดแทนได้ก็จะดีกว่าค่ะ นมที่ห้ามกินเลยก็คือนมวัวนะคะ เนื่องจากมีโปรตีนไขมันไม่เพียงพอ มีแป้งที่มากเกินไปในลูกแมวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีแลคโตสค่ะ ทำให้ท้องเสียได้แน่นอนนะคะ อืม ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องน้องๆแมวเนี่ยอายุน้อยกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยก็สามารถให้กินนมพวกนี้ที่หมอบอกได้เลยค่ะ แต่ว่าหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยก็สามารถหย่านมได้เลยนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปสั้นๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ